ตำน้ำพริกหอมนะ อันนี้ฮากหอมป้อมเนาะ นี่กระเทียมหมก หอมแดงนะ หอมแดงหมก ซอยหื้อมันนี่ เพราะมันมื่นเวลาตำ แล้วก็พริกหนุ่มหมก เครื่องปรุงก็มีน้ำป๋า เกลือ น้ำตาลหน้อยนะ เฮาบ่มีกะปิ บ่มีฮ้าเน่อ เพราะเฮาบ่กิ๋นนะ นี่ อันนี้ผักลวก อันนี้นึ่งบ่าแตง แล้วก็เปิ้นฮ้องหยัง ผักกาด อันหน่วยแม้ว หน่วยแม้วเนาะ อันนี้คือผักกาดจองนะ ใผเกยกิ๋นฮ้อง ขมๆ นะ เขากิ๋นลำ เฮากิ๋นสดบ่ได้ไง แล้วก็อันนี้มะระขี้นกเนี่ย ลวก เหมาะขนาดเลยนะ นี่ตำน้ำพริกเนาะ ตำทุกอย่าง ตำหอม ตำกระเทียม ตำแล้วก็ใส่ช่องฟรีซไว้กิ๋นนะ กระเทียมแหลกแล้วก็ใส่พริกก่อน หอมแดงใส่ทีหลัง ตำพริก ตำพริกแล้วก็ใส่หอมแดงสุดท้าย พอพริกแหลกแล้วก็ใส่หอมแดงเลย เปิ้นฮ้องน้ำพริกหอมนะ อันสูตรบ่าเก่าเนอะ อันนี้นะ สูตรคนบ่าเก่าพวกนี้เนาะ นี่ แล้วก็ตำ ตำ ก็เดี๋ยวก็มาปรุงรส เรียบร้อยละ เกล็ดเกล็ดต๋า ตะกี้สากครกเปลี่ยนสามอันก่อนเนอะ สากนะ เอาหินสองอัน หินน้อยกับหินใหญ่ แล้วมันหนักนะ ใจ๊สากไม้นี่นะ ก็มาปรุงรส ใส่เกลือนะ ใส่เกลือ อันนี้เกลือ น้ำป๋าตี้บ่มีชูรสนะ ใส่ไป นี่ แล้วก็น้ำตาลหน่อย แค่เนี้ย จบละ จบเลยเนาะ ก็เดี๋ยวเฮาจะมาใส่กระปุกเนี่ย ใส่กระปุกนี่ไว้ ใส่กระปุก เก็บไว้ เก็บไว้ ใส่ช่องฟรีซเนาะ เรียบร้อย แค่เนี้ย เรียบร้อยแล้ว น้ำพริกเฮา ไม่มีกะปิ ไม่มีปลาร้า ไม่มีชูรส ไม่มีเครื่องปรุงตี้มีชูรส โอเค เรียบร้อยนะจ๊ะ แค่เนี้ย ลำ บ่เผ็ด เฮาบ่กิ๋นเผ็ดไง บ่เผ็ดเนอะ น้ำพริกเฮานะ บางคนเปิ้นแป๋งเผ็ดๆ อะ แซ่บๆ แล้วน้ำหูน้ำตาไหล ซิดๆๆ นะ <laughs> โอเค เรียบร้อย น้ำพริกหอม สูตรเราเอง เรียบร้อยนะ เดี๋ยวนี้ก็ใส่แอป ใส่แอป ใส่แอปไว้เนาะ ใส่แอปน้ำพริกไว้ แค่อี้กิ๋นกับข้าวกับผักลวกอี้ก็ลำละ อย่างเดียวก็ปอละเนาะ อาจจะมีอะหยังกา ป๋าทอดกา อย่า ป๋าทูกา อย่า เหมาะ เดี๋ยวนี้เหลือแหม เดี๋ยวใส่แอปใหญ่นี่ ใส่กระปุกใหญ่นี่เนาะ เก็บใส่ช่องฟรีซ กิ๋นบ่ตัน บ่ใจ้ว่ากิ๋นตึงวันนะ เก็บไว้ เฮาอยากเมื่อใดเฮาก็เอามากิ๋น เรียบร้อย น้ำพริกหอม บ่มีกะปิ บ่มีฮ้า บ่มีชูรสนะจ๊ะ อันนี้สูตรเฮา แล้วก็บ่เผ็ด เรียบร้อยเจ้า